สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ ดิฉันคิดว่าเราน่าจะมาพูดถึงเวลาเกิดเหตุกันอีกสักครั้งหนึ่งว่าจริงๆแล้ว 9.11 เนี่ยมันมาจากไหนอะไรยังไง แล้วใครเห็นอะไรตอนช่วงเวลานั้นบ้าง พยานพวกนั้นทำไมถึงไม่ได้ขึ้นเบิกความ เขาได้ขึ้นอย่างไรหรือไม่ เดี๋ยวไปฟังกันค่ะ ค่ะภาพที่ดิฉันเอามาให้ดูเนี่ยเป็นภาพการใช้โน้ตบุ๊กของน้องชมพู่นะคะในเช้าวันที่ 11 ก็เอามาจาก ไทยรัฐทีวีน่าจะตอนเป็นอะไรนะคะไทยรัฐนิวอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงนั้นนะคะก็จะเป็นข่าวน้องชมพู่ยาวๆเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วก็จะพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็มีภาพประกอบอย่างนี้มาให้ดู ทีนี้เนี่ยภาพประกอบพวกนี้มันชี้บอกอะไรเวลา 9.11 ยังมีหลายคนหลายคนหลายคนเข้าใจผิดว่าเวลา 9.11 คือเวลาที่ปิดโน้ตบุ๊กหรือเวลาที่เปิดออกมาแล้วโน้ตบุ๊กมัน run ไปเรื่อยจนไม่ใช่ค่ะมันไม่ใช่เป็นเวลาของโน้ตบุ๊กสิ่งที่เราเห็นมันมาจากเขาเรียกว่า history เป็นประวัติการใช้โน้ตบุ๊กนะคะถ้าเราเห็นเรามีโน้ตบุ๊กเนี่ยตรงมุมขวาบนพอเราจี้ไปเนี่ยนะคะมันก็จะมีรายการให้เราเลือกแล้วมันก็จะมีอยู่อันนึง ดิฉันไม่รู้ในภาษาไทยมันจะใช้ว่าอะไรประวัติการใช้โน้ตบุ๊กแต่ในภาษาอังกฤษมันก็จะเป็นคำเหมือนกับคำว่า history นี่แหละค่ะว่าเราจะดูว่าไอ้โน้ตบุ๊กอันเนี้ยมันเคยได้ไปเข้าเว็บไหนช่องไหนเวลาไหนอะไรยังไงบ้างมันก็จะมีหมด run เป็นวัน run ได้เวลาที่เรากดเข้าไปในดูช่องไหนณเวลาที่กดเนี่ยมันจะขึ้นตัวเวลาอันนี้มาให้นะคะแล้วมันก็ยังมีสัญลักษณ์บางอย่างที่บอก อะไรบางแบบได้อย่างเช่น เนี่ยนะคะภาพนี้เราจะเห็นว่า อย่างที่ดิฉันเคยบอกว่า เวลา 8:21 นะคะกดดูช่องหนึ่งไดโนเสาร์ซองนี่นะคะแล้วก็ 8:35 ไปกดดูบูบา บูบานี่มี episode ถึง 24 episode เราจะเห็นไหมคะมันจะมีถึง 24 ตอน 20 14/1 อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีหลายตอนค่ะไอ้บูบาเนี่ยมันจะมี 24 ตอนทีนี้ ไอ้ตรงขีดระหว่าง 8:21 กับ 8:38 นี่มันคืออะไรดิฉันเคยลองทดสอบดูนะคะขีดนี้มันเกิดได้จากอะไรหลายๆอย่างแต่หนึ่งในส่วนที่ทำให้เกิดขีดนี่ก็คือว่าแล้วเราเปิดดูช่องนี้ แล้วเราพับโน้ตบุ๊กนะคะยังคาอยู่ช่องนี้นะคะแต่เราพับโน้ตบุ๊กเพื่อที่จะไปทำอะไรอย่างอื่น ยกตัวอย่างเช่นเดินไปซื้อน้ำแข็ง เดินไปซื้อน้ำแข็งพับโน้ตบุ๊กไว้ไปซื้อน้ำแข็งพอกลับมาจากซื้อน้ำแข็ง 8:33 แล้วเปิดโน้ตบุ๊กมาใหม่แล้วไปกดดูไม่เอาแล้วไม่ดูไดโนเสาร์ซองแล้วมันอาจจะจบไปแล้วหรืออะไรยังไงก็ไปกดดูบูบามันก็จะขึ้นว่า 8:21 ไดโนเสาร์ซอง 8:38 เป็นบูบาแล้วก็จะมีขีดที่จะบอกว่าระหว่างเนี้ย เป็นการพับโน้ตบุ๊ก ดิฉันถึงสันนิษฐานว่านี่แหละเป็นตัวยืนยันว่า เขาเดินไปซื้อน้ำแข็งกันสองคนพี่น้องในช่วงเวลา 8 โมงกว่าๆจริงๆ 8 โมงครึ่งเห็นไหมคะ 8:21 เดินออกไปถึง ปุ๊บ 8 โมงครึ่งแล้วเดินกลับมา 8:38 ตรงนี้ มันเจือสมมันสอดคล้องกันกับเรื่องที่มีพยานสองคนในแต่กับดูเหมือนจะชื่อคุณแอมนะคะที่บอกว่าเห็นเด็กสองคนพี่น้องเดินจูงไปซื้อน้ำแข็งแล้วเขาก็ยังพูดแซวว่าเดี๋ยวจะแย่งน้ำแข็งกินเด็กก็หัวเราะแล้วก็วิ่งหนีมา อันนี้เป็นสองคนแต่ถามว่าสองคนนี้ได้ขึ้นเบิกความไหมเท่าที่ดูคงไม่ได้ขึ้นแต่คำเบิกความคำให้การของเขาสูญหายไหมไม่สูญหายค่ะ ถ้าจะเอาทุกคนชาวบ้านทุกคนนะคะไล่เรียงมาแล้วเอาขึ้นเบิกหมดเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาเยอะมากเขาจึงใช้วิธีตัดตอนแรกดิฉันคิดว่าชื่อพวกนี้คงจะมีเสนอเข้าไปค่ะไอ้60กว่าคนที่ หลังจากนั้นเขาก็จะใช้วิธีตัดออกเพราะว่า มันจะเยินเยอะเกินไปแต่คำให้การของคนพวกนี้ในชั้นตำรวจ ได้ถูกนำเข้าโดยตำรวจเป็นคนเอาสำนวนพวกนี้นำเข้าไปประกอบว่ามีคน มีพยาน ให้การไว้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะ สอดคล้องกันกับตรงนี้ ทีนี้ 9:11 น.จะเห็นคล้ายๆจาก 8:38 ไปถึง 9:11 น.จะเห็นเหมือนกับว่าจะมีขีดแต่พอดีไอ้ตัวกรอบสีชมพูที่ทางช่องก็ทำไว้มันบังไปก่อนแต่ฉันมั่นใจว่ามีขีดบางทีเราดูไป ช่วงเวลายาวๆแล้วไปกดช่องใหม่บางทีมันก็มีขีดอย่างนี้เกิดขึ้นเหมือนกันค่ะนั่นก็คือว่าเหมือนกับเขาดูบูบาไปได้สัก พักหนึ่ง ดูไปในระยะยาวพอสมควรแล้วก็เกิดเบื่อขึ้นมาไอ้เจ้าบูบาเนี่ย แต่ยังดูไม่ทันจบเพราะมันจะยาวมากก็เลยไปกดเปลี่ยนมาดูคริสต์มาสซองตอน 9:11 น.เวลาตรงนี้คริสต์มาสซองมันจะเป็นเวลา 9:11 น.คือการกดเข้าไปดูนะคะคือการกดเข้าไปดูไม่ใช่เวลาปิดโน้ตบุ๊กว่าใครจะมาปิดไม่ใช่เวลาปิดโน้ตบุ๊กค่ะ ถามว่าตรงนี้มีหลายคนบอกว่าก็มีน้องสดิ้งนั่งอยู่ตรงนั้นคนเดียวยืนยันได้คนเดียวปากเดียวจะยืนยันได้ยังไงว่าคนกดตรงนี้เป็นน้องชมพู่จริงหรือตัวเองกดถึงถ้าเป็นน้องสดิ้งกด คือกดให้ตามที่น้องเรียกร้อง ก็ต้องแปลว่ายืนยันว่ายังอยู่ตรงนั้นน้องเรียกร้องอยากจะเปลี่ยนช่องก็กดอันนี้ให้ ทีนี้มีการยืนยันจาก ตรงไหนในเรื่องช่วงเวลานี้ว่ามีการพับโน้ตบุ๊กตัวนี้พอ 9:11 น.แล้วไม่ได้ดูช่องอื่นอีก มีการพับโน้ตบุ๊กแล้วไปเล่นใต้ต้นมะม่วงนั่นก็คือว่ามีเด็กในแก๊งจำปาเด็กแก๊งจำปานี่ให้ปากคำ ให้การไปหลายคนนะคะไปหลายคน มีเด็กแก๊งจำปาเคยพูดไว้ว่าตอนนั้นที่ปีนอยู่บนต้นจำปาเนี่ย ไม่รู้เวลาเท่าไหร่ล่ะแต่ไม่เห็นน้องชมพู่แล้วเห็นน้องสดิ้งนอนคว่ำหน้าอยู่บนแคร่ข้างๆมีโน้ตบุ๊กปิดอยู่นั่นคือณเวลานั้นตอนน้องชมพู่ กดไปดูตอน 9:11 น.ดูไปสักพักหนึ่งก็อาจจะเบื่ออาจจะเซ็งอาจจะอะไรอย่างนี้ก็เลยบอกกับพี่ว่าเดี๋ยวขอไปเล่น พอว่าขอไปเล่นก็คงจะปิดโน้ตบุ๊กหรือไม่พี่ก็เป็นคนปิดนะคือขอไปเล่นแต่เวลา 9:11 น.เนี่ยไม่ใช่เวลาปิดโน้ตบุ๊กนะคะแต่เป็นเวลาที่กดดูช่องคริสต์มาสซองอันนี้ ดู อันนี้ค่ะ จะดูนานเท่าไหร่อันนี้เราไม่รู้เพราะว่าดูอันนี้เป็นอันสุดท้ายจากนั้นเนี่ยมันมีการปิดโน้ตบุ๊ก ลง แล้วก็ไม่ได้ใช้ปิดโน้ตบุ๊กดูลงตาม ที่เด็กแก๊งจำปาบอกว่าเห็นมีอยู่ประมาณ2คนที่ปีนอยู่บนต้นแล้วก็พูดตรงกันว่าเห็นแต่พี่สดิ้งนอนคว่ำหน้ามีโน้ตบุ๊กพับปิดอยู่ข้างๆไม่เห็นน้องชมพู่แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ที่ไม่เข้าใจกันและพยายามพูดกันว่าอันนี้อาจจะเป็นสดิ้งปิดเองหรือมีใครมาปิดหรือมีใครมาเป็นเวลาปิดโน้ตบุ๊กไม่ใช่เวลาปิดโน้ตบุ๊กค่ะมันเป็นเวลาในการกดเข้าดูช่องคริสต์มาสซอง ดิฉันว่ามีหลายคนไม่เข้าใจตรงจุดนี้แล้วก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ ผิดพลาดกันไปเยอะว่าไอ้11ไอ้นี้เป็นเวลาปิดโน้ตบุ๊กใครมาปิดตอนไหนก็ได้น่าจะเป็นการไปเดินตามหาน้องแล้วก็กลับมาแล้วก็เลยมาปิดโน้ตบุ๊กที่เวลานั้นไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เวลาปิดโน้ตบุ๊กนะคะไม่ใช่ ทีนี้สำหรับพยานคนอื่นๆที่ได้ขึ้นหรือไม่ได้ขึ้นอย่างน้องคนนั้นน้องคนนี้เนี่ยดิฉันบอกเลยว่า เขาได้ขึ้นคือได้ขึ้นในลักษณะ ปากคำของเขาที่ให้การกับตำรวจไปได้ขึ้นโดยที่ตำรวจนำเข้าไปค่ะทุกคนได้ขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นพยานญาติคือมันได้เอาเข้าไปประกอบว่า ญาติคนนี้คนนั้นคนนี้ ให้การกับตำรวจไว้ตรงกับข้อมูลทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างนี้ตรงกับตรงนั้นตรงนี้จะมีการอธิบายกันอย่างนี้ค่ะว่าไอ้ตรงนี้มาจากไหนมาจากอะไรยังไงดิฉันว่าในศาลคงได้อธิบายละเอียดแล้วล่ะ ในศาลคงได้อธิบายละเอียดแล้วที่น่าแปลกใจและน่าสงสัยมากกว่าว่า ทำไม ทางฝั่งจำเลยถึงไม่เอาลูกสาวของ น้องเบ้นกกอกซึ่งเป็นหนึ่งในการเดินตามหาน้องชมพู่ในรอบที่สองซึ่งถือว่าต้องถือว่าใกล้ชิดเหตุการณ์นะคะเดินรอบแรกมีสดิ้ง กับแพรดำ รอบสองมีสดิ้งแพรดำแล้วก็เบ้นต้องถือว่าเบ้นเป็นเด็กที่ใกล้เหตุการณ์ พอๆกับแพรดำถ้ามีการยืนยันว่าเบ้นเนี่ยไปให้การกับตำรวจไว้ว่าเดินหาจนเหนื่อยเปิดดูโทรศัพท์แล้วเป็นเวลา 9:10 น.ทำไมทางฝั่งจำเลยไม่เอาคนนี้ขึ้น เป็นลูกสาวของคนที่อยู่ใน control ในอานัตของตัวเองซะด้วยซ้ำตรงนี้ราคาน่าแปลกใจว่าทำไมไม่เอาขึ้นถ้าเอาขึ้นเขาจะมายันได้ดีคือเด็กปากคำเด็กและยืนยันว่าตัวเองดูเวลา ตรงนี้แหละค่ะดิฉันว่าน่าแปลกใจกว่าการที่ทำไมไม่เอานายแต่ขึ้นทำไมไม่เอานางแอมขึ้นทำไมไม่เอาคนนั้นคนนี้ขึ้นไปยันกันเลยทำไมมีแต่ปากคำสดิ้งคนเดียวดิฉันมองว่าปากคำสดิ้งรวมกับแพรดำนะคะแล้วก็บวกกับนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็บวกกับคำให้การที่จะเอาเข้าไปเสริมทับที่หลังเนี่ยมันมากพอที่จะยืนยันว่าจุดตรงนี้ 9:11 น.น้องชมพู่ยังอยู่ตรงนั้นจะกดดูเองหรือสดิ้งกดให้ก็ตามที ก็คือเป็นการกดตามขอของน้องว่าจะดูอันนี้ เราจะเห็นในช่วงต้นๆในอีกภาพหนึ่งนะเราเห็นช่วงต้นๆมีการกด 7 โมงนิดหน่อยผ่านไปอีก1 นาทีนั่นเป็นการกดไล่หาเรื่อยๆแต่ช่วงปลายๆเราจะเห็นว่ามีการดูนานขึ้นอย่างการดูตั้งแต่ 8:38 แล้วมาเปลี่ยนอีกทีหนึ่งตอน 9:11 น.เห็นไหมคะระหว่างนี้ไม่มีการกดอะไรอย่างอื่นเลยแต่อาจจะมีการทิ้งร้างทิ้งให้ลานไปถึงมีขีดถึงดูนานถึงมีขีดตรงนี้ขึ้นมานะคะดิฉันมองอย่างนี้มากกว่าว่า 9:11 น.เขาหามาจากอย่างนี้โดยผู้เชี่ยวชาญ ตำรวจ ที่เป็นคนตรวจสอบตรงนี้น่าจะเข้าใจและอธิบายได้ดีว่าไอ้ขีดเขิดต่างๆเนี่ยมันหมายถึงอะไรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะสมมุติว่า 8:21 เนี่ยมันสอดคล้องกับการโทรมาสั่งถ้าสาวิตรีโทรมาสั่งนะคะ อันนี้ดิฉันไม่แน่ใจได้ยินหลายคนพูดว่าสาวิตรีโทรมาสั่งถ้าโทรมาสั่งมันจะมีเวลาอยู่ในโทรศัพท์ชัดเจน ว่าสาวิตรีโทรมาสั่งให้ลูกไปซื้อน้ำแข็งถ้ามันเป็นเวลาใกล้เคียงกันกับตรงนี้ มันยิ่งเจือสมกันใหญ่ว่าตัวขีดนี้คือการพับโน้ตบุ๊กไปหรือมีการ ยังไงล่ะปล่อยให้รันไปบางที รันไปแล้วเรา ไม่ได้จ้องดูตลอดบางทีเหมือนกับว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะคะ โหมด sleeping มันจะเป็นเหมือนโหมด sleeping อะไรแบบเนี้ยไม่พับก็เป็นโหมด sleeping ได้นะคะมันจะมีแบบนี้เหมือนกันค่ะดิฉันคิดว่าในห้องพิจารณาคดีผู้เชี่ยวชาญที่เป็นคนเอาอันนี้ออกมาน่าจะได้อธิบายให้เคลียร์แล้วว่าอะไรมันคืออะไรเพียงแต่เราคนข้างนอกยังพูดกันว่าเป็นเวลาที่พอไปตามหาน้องมาเปิดโน้ตบุ๊กดูแล้วเอาเห็นโน้ตบุ๊กบอกเวลานี้ไม่ใช่ค่ะเป็นเวลากดเข้าดูช่องบางคนก็บอกว่าเป็นเวลาที่ปิดโน้ตบุ๊กไม่ใช่อีกเหมือนกันค่ะดังนั้นก่อนที่จะวิเคราะห์ว่าไอ้ 9:11 น.มาจากอะไรกันแน่ดิฉันว่าควรจะต้องเข้าใจ ฟังก์ชันอันนี้ฟังก์ชันประวัติการเข้าใช้งานในโน้ตบุ๊กก่อนว่าตัวเลข ในสิ่งหรือสัญลักษณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันหมายถึงอะไรยังไงนะคะก่อนที่จะมาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ 9:11 น.คือเวลาที่กดดู Christmas Song Collection นะคะไม่ว่าจะเป็นพี่หรือน้องเป็นคนกดแต่น้อง มั่นใจได้เลยว่าน้องต้องยังอยู่ตรงนั้นคือพี่อาจจะกดให้ตามน้องขอหรือน้องกดเอง แล้วดูไปได้หน่อยหนึ่งก็เกิดเบื่อจึงพับโน้ตบุ๊กแล้วไปเล่น ขอพี่ไปเล่นใต้ต้นมะม่วง ถึงได้มีเด็กที่ต้นจำปาเห็นสองคนว่าเห็นแต่พี่สดิ้งนอนคว่ำหน้าอยู่โน้ตบุ๊กพับอยู่ข้างๆอันนี้มีการให้การไว้นะคะแล้วไอ้เรื่องคำให้การที่ถึงแม้จะไม่ได้ขึ้นเบิกมันก็สามารถนำเข้าได้โดยวิธีที่ให้เจ้าหน้าที่นำเข้าไปค่ะ ค่ะและเห็นรูปการความเคลื่อนไหวของเหล่ายูทูบเบอร์ ในช่วงนี้นะคะดิฉันเลยมีคำอยากจะแนะนำทางฝั่งจำเลยในนาดงดอกว่ายังมีสินค้าอีกชนิดหนึ่งที่น่าจะ ฮิตติดชาร์ตนะคะนอกเหนือไปจากพวกเครื่องเส้นทำบายศรีแล้วสิ่งที่ในนาดงดอกน่าจะ เอามาขายกันก็คือเตรียมชุดขันห้าไว้ค่ะคาดว่าจะมีหลายคนที่เอาขันห้ากลับไปกราบขอขมาเพื่อที่จะขอกลับไปอยู่ข้างไข่ข้างแคมน่าจะยังมีเยอะพอสมควรค่ะอาจจะทำกำไรให้ได้มากพอเป็นทุนในการจ่ายค่าทนายนะคะเพราะว่ายังไงคดีนี้ พี่เบิ้มเขาบอกแล้วว่าเขาจะลากยาวๆเพราะฉะนั้นถ้าสองศาลเห็นต่างกันมันก็จะถึง3ศาลแล้วก็ยังต้องใช้เงินอีกเยอะค่ะขนาดคดีลุกป่าชิวๆค่าเขียนอุทธรณ์ยังตั้งเป็นแสนนะคะและเขียนอุทธรณ์เป็นแสนแล้วยังไม่พอยังต้องไปวิ่งเต้นเพื่อจะให้เกิดการรังวัดได้อีกหลายแสนดังนั้นคดีนี้ การเขียนอุทธรณ์ไม่น่าจะรวมอยู่กับในราคาแรกดังนั้นเนี่ย ยังต้องใช้เงินอีกเยอะนะคะลองทำจัดพานขันห้าไว้ขายเผื่อจะมีหลายคนกลับเข้าไปกราบกรานขอสวามิภักดิ์ด้วยนะคะ